สวัสดีครับ วันนี้ครับได้เวลาแล้วครับ สำหรับก๋านปลูก สิ่งตี้รอคอยมาเมินแล้วครับ นี่ ผ่อเนี่ย <laughs> ใบยักษ์ๆ นี่ อะหยังครับ ใบยักษ์ๆ ล่ะ ม.ก.ต. หมากกล้วยเตด <laughs> อันนี้เป๋นหมากกล้วยเตดพันธุ์แขกดำครับ เปิ้นว่าตี้เอาไปเยียะต๋ำส้มเนาะ สุกมาก็กิ๋นเหมาะกิ๋นลำนี่นะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาถ่ายทอดก๋านปลูกหมากกล้วยเตดแบบปลูกได้หื้อมันเตี้ย บ่หื้อมันสูงนะครับ เนี่ย มันมีเทคนิคเนี่ยจะใดหื้อมันเตี้ยอยู่นะ อันนี้ผมไปฮู้เทคนิคมาจากบ้านไร่อิงตะวันครับ บ้านไร่อิงตะวันนี่อยู่ตี้อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เยา เยา เยาครับ เพราะว่าผมไปแอ่วสวนเปิ้นแล้วก็ไปซื้อ ม.ก.ต. เปิ้นมา เปิ้นว่า เปิ้นก็ไปค้นปะเทคนิคก๋านปลูกหมากกล้วยเตด น่าจะได้ปลูกแล้วหื้อมันเตี้ย บ่หื้อมันสูงล้ำเหมือนปกตินี่นะ เปิ้นก็เลยแนะนำผมมา ไอ้บ้านไร่อิงตะวันนี่ เปิ้นเป๋นแหล่งสำหรับก๋านเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ มีเทคนิคใหม่ๆ เกี่ยวกับก๋านเกษตรครับ โอ้ พันเลิศนะครับ เนื้อที่กว้าง 14 ไร่ครับ จะใดก็วันหน้าผมจะไปแอ่ว จะเอาคลิปตี้หั้นมาฝากนะครับ มาผ่อว่าเป๋นจะใดนะ เปิ้นมีเทคนิคบอกว่าเปิ้นค้นปะโดยบังเอิญ ก็คือเปิ้นปลูกหมากกล้วยเตดแบบขุดหลุมเนาะ ขุดหลุมแล้วปลูกลงไปปกติทั่วไป แล้วมันมีฝนตกครับ ฝนก็ซะเอาดินรอบๆ นี้ไหลไปหมด หมากกล้วยเตดตี้เหลือมันก็เลยก้นจะอี้เนาะ พอมันก้นแล้วเปิ้นก็ปล่อยไว้ละหั้น เสร็จแล้วมันก็ใหญ่ครับ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ปรากฏว่ามันจะเตี้ย มันจะบ่ค่อยสูงล้ำอี้นะ มันก็เป๋นเทคนิค มันเป๋นเทคนิคเดียวกับก๋านปลูกมะป๊าวครับ นะ เปิ้นว่าเปิ้นเกยปะจะอี้มาเมินละ ต๋อนนี้เปิ้นก็เริ่มปลูกแล้วครับ ก่อนหน้าผมสักหน้อยนึ่ง ก็ปลูกวิธีเดียวกั๋นเพื่อหื้อมันเตี้ย แล้วก็เปิ้นบอกว่าฮากมันจะใหญ่นะ ฮากมันจะใหญ่เวลาปลูกจะอี้นะ มันก็บ่มีหยังนักครับ วิธีเทคนิคก็คือ นึ่ง ต้องขุดดินเอามากองเป๋นก๋องน้อยๆ แบบนี้ สูงสักฟุต กว้างสักเกิ่งเมตร ค่อนเมตรแบบนี้ครับ ขุดเป๋นก๋องนะครับ ปลูกบนเนินดินนะ ต่อไปก็เตรียมขุดหลุมปลูกนะ โดยผมก็ใส่ขี้งัวไป ผสมเข้าไปในหลุมเนาะ จากนั้น สอง ก๋านลงปลูกครับ ตักถุงกั๋นเน่อ ต๋อนปลูก หื้อปลูกเอียงๆ ปลูกเอียงๆ ครับ โดยเอาตังใบมันน่ะ หันไปตางทิศตะวันออก เพราะหยังต้องหันทิศตะวันออกอ้อ มันเป๋นเคล็ดลับ <laughs> เนี่ย เอาใบหันไปตางตะวันออก เพราะว่าเวลาแดดมา แดดจะได้ส่องใบมันครับ จ้วยปรุงอาหารนะ ไอ้กะถมกะ เพราะหยังอ้อ ถม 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 พอมันใหญ่มาเนาะ มันใหญ่มา มันก็จะดัดเก๊าขึ้นมา เพื่อจะตั้งขึ้น มันเลยก๋ายเป๋นโก้งจะอี้อะ มันก็เหมือนมะป๊าวตี้มันโก้งๆ อะ มันก็จะเตี้ย ถ้าปลูกในนอนต้นไม้ มันก็จะติดดินไปเลย มันก็ นั่นคือต่ำ มันจะโก้งขึ้นครับ แอ่นขึ้นอี้ มันก็ลดความสูงของมันลงได้ อันนี้เป๋นก๋านทดลองนะครับ เอ้ย นี่ก็ได้ เป๋นก๋านทดลอง ผมจะลองปลูกสองเก๊า ปลูกแบบเอียงนี่นะ บนก๋องดินตวยนะครับ ฮากมันจะใหญ่เปิ้นว่านะ มันก็จะกิ๋นได้เนาะ แล้วก็ผมทดลองปลูกแบบขุดหลุม ปลูกตั้งซื่ออี้ ข้างนี่แหมหกต้น เบ้ป๋าไปผ่อ เพราะนั้นวันหน้า ถ้ากล้วยเตดออก บ่ฮู้ไปซื้อไหน มาซื้อตี้สวนผมเน่อ <laughs> ลดหื้อ 10 เปอร์เซ็นต์ <laughs> ปักหลักนี่หน่อย มัดเจื้อกกั๋นมันล้ม กั๋นมันเต้า ถมหญ้ากั๋นแห้ง ต่อไป ปักป้ายครับ กั๋นแดด เลยก็หดน้ำ นี่เร็วๆ นะปอเด้อ จากนั้นก็หมั่นใส่ปุ๋ยเดือนละเตื้อ 2 เดือนเตื้อเนาะ ผมจะใส่แต่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยเคมีบ่ใจ้เน่อ สบายใจ๋ดีครับ นี่มันเป๋นก๋านทดลองนะครับ ทดลองปลูก เปื้อหื้อมันเตี้ยเนาะ เพราะนั้นจะฮู้ผลได้ก็แหมประมาณสัก 6-7 เดือนปู๊นแล้วก็ฮะ เนาะ จะใดก็โปรดติดตาม เดี๋ยวปลูกนี่แหมต้นนะครับ เรียบร้อยไปแหมหนึ่งต้น เป๋นสองต้นครับ สำหรับก๋านปลูกมะละกอแบบเตี้ย นี่ นี่ ส่วนนี้ปลูกแบบธรรมดาครับ อันนี้ขุดหลุมปลูกนะ แล้วก็ปลูกแบบเก๊ามันตั้งนะครับ ปลูกแบบตั้งๆ ซื่อๆ ปกตินะ ลองเทียบกั๋นแบบสองแบบนะครับ ปุ้น ปุ้น อ่ะ มาลองวันหน้าจะได้เป๋นเสี่ยมะกุเตศเนี่ยก้านี่ ครับ ก็ติดต๋ามผ่อกั๋นต่อไปครับ แหม 5-6 เดือนเนาะ ผ่อมันจะแต๊บ่แต๊ฮะ <laughs> จะใดก็มากิ๋นต๋ามก๋วยเตี๋ยวสวนไอ้หนุ่มหล่ายดอยเปิ้นเด้อ ครับผม ลาไปก่อน คลิปหน้าปะกั๋นใหม่ครับ สวัสดีครับ มาละ ไปหดน้ำผัก หื้ออาหารป๋าก่อนเด้อ